อรุณสวัสดิ์ ดอยหลวงค่ะ ช่วงนี้นะคะ เวลา6โมงเช้าพอดีเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เมฆปกคลุม ดอยหลวงเต็มไปหมดเลยค่ะ อากาศสดชื่นมากเลยนะคะ ช่วงเช้านี้ กลิ่นหอมของ ข้าวก็ยังโชยมาหอมมากเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น อยู่ตรงกันข้ามกับดอยหลวงนะคะ เริ่มแล้วนะคะ เห็นแสงเป็นสีชมพูขึ้นมาแล้วค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะคะ เมฆก็ปกคลุมดอยหลวงทั้งหมดอีกเลยค่ะ มองแล้วก็ขาวโพลนไปหมดแล้วนะคะ แล้วนี่ก็เป็นช่วงที่เมฆกำลังค่อยๆจางลงทีละนิดทีละนิดจนเห็น ภาพอย่างที่เห็นข้างหน้านะคะ
เริ่มเห็นยอดเขาแล้ว
แล้วหลังจากนี้นะคะ พอเราเห็นยอดเขาได้แค่ไม่นานค่ะ เมฆก็ลอยมาปกคลุมดอยหลวงอีกครั้งหนึ่งนะคะ มองไปที่ไรขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ หาดอยหลวงไม่เจอเลยนะคะ ธรรมชาติที่สวยงามที่ไม่มีการปรุงแต่งนี้นะคะ ก็สามารถทำให้คนเรานะคะ มีความรู้สึกที่สงบและก็มีความสุขไปกับธรรมชาติค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ก็จะหาภาพที่เห็นดอยหลวงได้ชัดๆนี่ยากมากเลยนะคะ และวันนี้นะคะก็มีแค่ช่วงเช้าที่จิราตื่นมาได้ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองค่ะ ที่เห็นดอยหลวงเช่นนี้นะคะ จิราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าท่านผู้ชมจะชอบนะคะ ภาพสวยๆเหล่านี้นะคะ แล้วก็ทำให้ชีวิตมีความสุขค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้ามีประสบการณ์อะไรใหม่ๆที่จะต้องไปกับจิรานะคะ จิราก็จะพาท่านผู้ชมไปทุกหนทุกแห่งเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนโชคดีค่ะ